เออกินอาหารใหม่แป๊บนึง
หัวตรงกลางเหรอ
กันตายหนึ่งเพนห้า
หัวเรือสองจุด
กันตายหนึ่งเพนห้า
ลองดูเนาะ
มาลองดู
เออเล่น มันมี buff camo เนี่ยที่มันสามารถ หลบได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลองดูครับ
คาโมของเอลที่แจกทั้งปี
ใช่
โอ้ยังดุเลยดีวะเงี้ย
Chance free แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอาพี่เป็นวาคนเดียวแล้วเหรอวะ
ใช่ครับ
ทำไมเดินสโลว์วะ
ชนแก้วพี่ด้วยนะ
ชวนแล้วค่ะชวน
เออ
ติด slow จาก buff buff
อันนี้อันนี้ slow แต่ว่าปั๊มยาได้ครับ
รับ รับ move
อ๋อ
สัปดาห์นี้
speed
มันลด move speed ครับ
เอาลด move speed วากูก็ตีเบาเลยดีวะ
แต่
ใช่
ใช่ครับ
มันยังต้องใช้ stack ขนนกในการปลดเกาะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยขนนกนี่ละลายเกาะเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่ ไม่ไม่เป็นไรพี่นี่อยู่แล้วพี่
เพราะตัวฮิวค่ะตัวฮิวตัวฮิวตัว
โคโบครับโคโบ
พี่ใช้ไอ้นี่นินจามันไล่แทงได้อยู่แล้ว มันแทงเป็นไอ้นี่ มันแทงเป็นกายภาพที่นั่นอยู่แล้ว
โอเวอร์เชอร์ตัวบนนะครับผมตีอยู่โอเค
นะครับ
หมดแล้วนี่
ไม่เปลี่ยนธาตุนะโอเวอร์เชอร์ไม่ได้เปลี่ยนธาตุ
จังไรมากอ่ะ
เปลี่ยนแล้วกันนะ
บอสตายครับ
บอสตายเร็วเหมือนกันนะ
เนี่ยนาทีเดียวบอสตายแล้ว
เอลยิงเข้าไป
ตีบนสามนะเกือบสามนาที
จริงเหรอ
มันดูทุลักทุเลแปลกๆอ่ะ
ไปอุ้ยเชี่ยผมเผลอกดไฟวิ่งบัตบีวิ่งโอเคไม่ติดเชี่ยตกใจกลางเรือปะหรือหัวเรือต่อ
พยายามยังหน้าเรือก่อนหน้าเรือก่อน
หน้าเรือนะหน้าเรือหน้าเรือโอเค
กลับมากลับมา
อัน
หน้าเรือ
แล้ว
นี้อันนี้เว็บสองอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
หน้าเรือ เชี่ย
ยังเว็บสองอยู่
ผมเอา shortcut บีวิงออกก่อนเฮีย กลัวเชียว
โอ้ยเงือกเอาเงือกก่อนนะคะ
แรงห่วงผม
เงือกนี้ไม่ฮิววะ เงือกแดงไม่ฮิว
เงือกอยู่
ชิวๆครับชิวๆผมนินจา
สวยสวยมากสวยมากสวยมาก
ได้อยู่แล้ว
แม้ผมอัพ buff ให้ตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ยสวยสวยเลย
ไปบอก
หนูทำก็เรื่อยๆนะ
บนยิงไกล
ไปบอกว่า
เวลหกสิบสองนี้แบบ damage โดดมากครับ
ไปบอกเลยว่า take เดียวผ่าน ชิว
อุ๊ยเขายังไม่ได้ตีใครเลยอ่ะผ่านแล้วเหรอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เออ
อันนี้ชั้นอะไรเนี่ย
คือจะขอบเติมฟ้าไม่มาไป
ๆห้าพี่
ชั้นสิบห้าจริงเหรอวะ
นี่ผม buff camo ให้แล้ว
อย่า อย่าอย่าเพิ่งดีใจจนกว่ากรรมการเป่าให้เป็นประตูนะ
อืม
วี เออาร์
อื ม
ตอน วี เอ อาร์ ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
พูดเรื่องบอลหนูไม่รู้เรื่องหนูไม่รู้บอล
อุ้ยเนี่ยเอ้ยพี่ยิงตีแรงเหมือนกันนะเป้ดอกละล้านกว่าเนี่ย
เออ หนู
เฮ้ยยิงยิงปืนเลยยิงปืนเลยยิงปืนเลย
พี่พี่แคปหนูมีคำถามนะ
ข้างเรือด้วย
หนูมีคำถามอะ
อ้าวเชี่ยยิงปืนยังไม่
ท้ายเรือ
หนูควร
ได้ว่ะ
หนูควรไปเรียนภาษาที่ลอนดอนหรือว่าเอ่อ
ก็ใช่
นิวซีแลนด์ดี
ภาษาเหรอ
อืมหนูอยากหนูอยากหนูหาเรื่องไปเรียนอยู่
มันอยู่ที่ว่า ยิงอะนะ มันอยู่ที่ว่างบเท่าไหร่อ่ะ
เปิดเลยครับเปิดเปิดปืนเลย
เรือ
ก็
ถ้าเป็น
ท้ายเรือ
กลางเรือนะ
ทีมมันงบไม่อั้นอยู่แล้ว
ไปไปไป
คือหนูอะหนูถาม
กลางเรือหรือปลายเรือ
หลังเรือครับหลังเรือ
หางเรือโอเค
หนูหนูถามของหนูถามของอังกฤษมาใช่ปะมัน
ทั้งหมด
อืม
ประมาณแบบ
ทีมอย่าลืมทีม
แสนห้าต่อเดือนเลย
อังกฤษมันแพงมากภาษามันไม่ต่างหรอก
แต่ว่า
ไปที่ไหนก็ได้ที่เป็นได้ใช้ภาษาทุกเวลาพิมพ์ แล้วอยู่ที่ว่าวัตถุประสงค์ของการไปเรียนเราไปเรียนทำไม
แต่ว่า
อาชีพอะไรก่อนเอ้ยไม่ใช่อาชีพก่อน
เงี้ย
เข้าเข้าเร็วเข้าเร็ว
ตัวไหนก่อน
เข้ามุมดิเข้า
หมึกเกาะ
หมึกก่อน
มุมดิ
ระวังตายระวังตาย
เปิดวงแล้วสวยสวยสวย
อันนี้ยิงแรงมากครับบอกไว้
เปิดวงแล้วเปิดวงแล้วเปิดวง
สวยสวยสวย
อะไรก็ไม่รู้
เปิดวงอะไรก็ไม่รู้
พิมพ์วิ่งหลบหน่อยนะพิมพ์ มีตัวฮิวเปล่าวะดูหน่อยนะ
พยายามบัฟให้พยายามคาโมให้ตลอดนะผมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย damage ร่วงขนาดนี้ เปลี่ยนท่าสวยมากสวยมาก
เออเออ
ชนได้ชนได้
มีสติงอ่ะไปเคลียร์สติงตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมกำลังไปครับ
บอสจะตายทั้งคู่แล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
อะไรวะสามนาทีเหรอ
นี่สิบห้าจริงเห
เฮ้ย
เฮ้ยนี่สิบ
รอ
ครับรอตาย
ห้าจริงวะวะเนี่ยฮะ ถามจริงนี่สิบห้าจริงวะ
ไปหน้าเรือครับไปหน้าเรือครับเร็วเร็ว
หน้าเรือหน้าเรือ
หน้า
เร็วเร็ว
หน้าเรือ
เรือเลยหน้าเรือเลย
สิบห้าจริงวะเนี่ย
ผมว่าไอตี้รับแหลกสามร้อยห้าสิบสัปดาห์เนี้ยยิ้มหวาน
อีเหี้ย
ไปไปเรือครับเครับ
แล้วแบบโอ้
ยิ้มเลย
Geographer ก่อน Geographer ก่อน
อืมคาโมให้แล้วโอ้ยไม่ มันหลบได้จริงๆเว้ยวาเป้อะโคตรดีอ่ะ
เปลี่ยนท่าหน่อยเปลี่ยนท่าหน่อย
เปลี่ยนท่าแล้วค่ะเปลี่ยนท่าแล้ว
เออมันหลบได้จริงๆไม่มันยืนได้สบายมากขึ้นเลย
โอ้มันหลบได้จริง
มันทำให้ไม่เป็นหน้าไม่เป็นเป้าใช่ป่ะ
ๆแล้วเพื่อนก็หลบได้ด้วยไง มันไม่ใช่เป็นเป้าครับอันนั้นคือ พี วี พี ถ้าเกิดใส่เพื่อนๆในดันนะมันจะโอกาสหลบ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ
อีกตัวหนึ่ง
เปิดข้างเรือแล้ว
เดี๋ยวมินิ
เปิดเลยเปิดเลยยิงเลยยิงเลย
มินิตีมินิ
โหแล้วฟาดทีเป็นล้านอ่ะโคตรแรงเลยอ่ะ
เทคเดียวจริงวะเนี่ย
จบแล้ว
เชี่ย
เย่ สี่นาทีสี่สิบสี่
คือ
เชี่ย
รับ damage เต็มๆ
เอาไปซื้อหวย
เวอร์
อ่ะโอ้
ดีไหมเนี่ย
มาก
สบายเลยอ่ะ
แล้วเลขสวยมากเลย